สวัสดีครับเพื่อนๆพอดีผมมาธนาคาร ที่อเมริกาฮิวสตันแล้วก็ตอนนี้คือหมายว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่า มันจะมีช่องที่คนจอดรถเป็นแถว มันจะมี commercial คนที่ทำการค้า แล้วก็จะมีช่องที่ open หรือว่าอ่าเขาเรียกว่า account holder นะครับ account holder คือหมายว่า คนที่เป็นเจ้าของบัญชีธนาคาร เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่อเมริกาเขาจะไม่ให้เดินเข้าไปธนาคาร ถ้าคุณจะคุยกับ banker ต้องอ่า make appointment แล้วก็เข้าไปคุยกับเขาได้ แล้วก็ตอนนี้คือจะมีคนที่แบบจอดรถต่อแถว แล้วก็ถ้าทำธุรกรรมก็คือให้ทำผ่านตรงนี้ก็จะมีเครื่องดันปู๊ดไปนู่นนะครับ เป็นท่อใสๆเห็นไหมครับอือฮึเห็นไหมครับจะเห็นว่า จริงๆอ่ะบางบางสาขาเขาจะเขียนว่า account holder แล้วก็เห็นมันเป็นท่อวิ่งปรุดปัดปรุดปัดเห็นปุ๊บเนี่ยแต่ว่าผมจะมากดเงิน เอ้ยฝากเงิน เพราะว่าเงินเงินในมือมันมี <laughs> ก็เลยบอกว่าจะมาฝากเงิน แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าแถวนะครับต่อต่อแถวรถคันหน้าเนี่ย จริงๆก็มีแถวนั้นก็ไปได้อยู่ ส่วนผมเพราะว่าแต่ว่าอยากจะถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆเห็นว่าตอนเนี้ย โลกมันเปลี่ยนครับ เพราะฉะนั้นปุ๊บนี่คือเขาจะต่อแถวเห็นไหมครับ จะต่อแถว แล้วก็เนี่ยรถก็คือเราจะมีใบฝาก เราจะมี เอ ที เอ็ม สำหรับอ่า เอ ที เอ็ม สำหรับอ่าบัญชีของเรานะครับ แล้วก็จะมี ไอ ดี หรือ driver license ก็ได้ครับอือฮึที่เป็นชื่อเรานามสกุลเรา แล้วก็เราสามารถทำธุรกรรมที่นี่ได้ ตอนนี้คือแบงก์ในอเมริกาเขาไม่สามารถให้เราเดินเข้าไปธนาคารได้ ถ้าจะเดินเข้าไปในตัวอาคารหรือว่าเข้าไปคุยกับ banker เราจะต้องอ่า make appointment ก่อนว่าเราจะมาคุยกับเขาเวลากี่โมงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ค่อยคุยได้ ตอนนี้ก็คือเราสามารถทำได้อย่างเดียวก็คือ drive thru ก็คือขับรถมาแล้วก็จะกด เอ ที เอ็ม หรือว่าจะทำ ฝากหรือจะถอนอย่างเงี้ย ถ้าจะทำธุรกรรมนอกเหนือฝากถอนหรืออย่างอื่นก็ก็ ต้อง make appointment หรือจะทำ set up เรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เรื่องจะทำกู้เกอร์อะไรก็แล้วแต่ หรือว่าจะมายืมเงิน หรือจะมา อะไรก็ต้องต้อง make appointment จองคิวเขาก่อนครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเรา เอ่อไม่นั่นก็มาขับรถมาเหมือนผมเนี่ย ตอนนี้ที่อเมริกาจะเป็นอย่างนี้เลยผมมาแวงแบงค์ Wells Fargo สีสันสดใสเหลืองแดง เอ้ยซบเอ้ยใช่ <coughs> ใช่เหลืองแดง ก็ มาอัปเดตกันในวันนี้โอ้ยสังผมอุ้ยน่ารัก <laughs> ก็เลยแบบว่ามาอัปเดตเบาๆสำหรับสถานการณ์ที่อเมริกา เอ๊ะวันนี้วันที่ สิบแปด ใช่ไหมเออ สิบแปด วันจันทร์เขาบอกว่าฟิตเนสจะเปิด เดี๋ยวจะไปดูว่าฟิตเนสจะเปิดจริงไหม เพราะฉะนั้นปุ๊บเราจะต้องแบบว่า ทางที่ว่างแล้ว เราไปก่อน ก็เราก็จะไป อ่า อะไรนะ เราจะฝากเงินฝากทาง เอ ที เอ็ม นะเพื่อนๆเงินแอนแอนหรือมีเงินเท่าไหร่เออจะฝากเงินตุนตุนตุน ฝากเงินเอ้าเงินไปใส่ระบาด โอเคขอฝากเงินก่อนนะแป๊บหนึ่งเพื่อนๆ อุ้ยเก่งจังเลย กดรหัสตุนตุนตุน อ่าคราวนี้กดรหัสเพื่อนๆแล้วก็จะฝากเงินดูวิธีฝากเงินก็จะเอาเงินใส่เข้าไป มันก็จะดูดเงินเราไปหาเรา ไปแล้วเงินเราไปแล้ว มันก็จะถามให้เรา confirm นะคราวนี้ มันกำลังเครื่องกำลังสแกนเห็นไหมสแกน scanning กำลังสแกนว่าเงินเราฝากเท่าไหร่เห็นไหมแล้วก็สแกนแล้ว ฝากเสร็จแล้วก็กด confirm เห็นไหมกด confirm เห็นไหมสำหรับของโค้กเองไม่เอา receipt แต่คือหมายความว่าบัตรก็จะได้ออกมา ปุ๊บแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็มันก็จะส่งอีเมลไปหาโค้กว่าเพราะว่าใส่เราไม่เอา receipt เราประหยัดโลกร้อน แล้วเราก็เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมง่ายมากเพื่อนแล้วก็เราก็เช็คในอีเมลเราแค่นั้นเองว่า อีเมลเรามีเงินเข้ามาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยที่นี่คือเขาก็ทำมานานแล้วแหละก่อนโควิดอีกแต่ว่าคือแบบจะบอกว่าไฮโซมันก็เวอร์ <laughs> ก็เราไม่ได้ไฮโซหรอกว่าก็ธรรมดาเราเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งมาจากเมืองมุกดาหารขอนแก่นอะไรอย่างเงี้ย โอเคไว้อุ้ยตายอันเซเว่นตาขี้เท้าเถาอันแค่นี้ละเพื่อนๆก็เดี๋ยวจะอันสิครับรถสกอนอันจะเอาเงินเอาบัตรใส่อันกระเป๋าสกอนละกันเห็นไหม เอ ที เอ็ม มันส่งมาให้แล้วเห็นไหมอีเมลเข้ามาตึ้งเลยหน้าจอโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วก็ขับรถกลับบ้านจะไปทำข้าวหลามโอเค bye bye จะไปดูฟิตเนสด้วยวันนี้ดีใจมากจะมาออกกำลังกายเย้ โอเค bye bye ขอบคุณค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งเลย bye bye <laughs>